ช่วงกลางรอบเดือนก็คือช่วงที่เป็นช่วงที่คุณจะไข่ตกเนี่ยจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ระดับฮอร์โมนในร่างกายขึ้นสูงนะคะ บางคนก็จะสังเกตได้ว่าช่วงที่ไข่ตกหรือช่วงกลางรอบเดือนเนี่ยตกขาวจะมีปริมาณมากกว่าปกติ ลักษณะจะเป็นมูกใสๆยืดๆนะคะสำหรับคุณแม่ที่วางแผนจะมีลูกเนี่ยเขาก็จะดูช่วงวันไข่ตกโดยสังเกตจากมูกไข่ตกอันนี้ก็ได้ค่ะ
One, two, three, come on!
ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์แต่มีตกขาวทุกเดือนผิดปกติไหม สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ หนูไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับใครเลยค่ะ แต่ทำไมหนูมีตกขาวมาทุกเดือนเลยคะ มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าคะ น้องๆหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะน้องๆสาวๆวัยรุ่นนะคะ ที่เพิ่งจะเป็นสาวนะคะ เห็นตัวเองมีตกขาวเนี่ยก็อาจจะกังวลนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินมาบ่อยๆ ตกขาว คำว่าตกขาวเนี่ยมันเหมือนอาการผิดปกตินะคะ แล้วส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะมาจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ อาการตกขาวของเราเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ ทั้งในสภาวะที่ปกติดี แล้วก็ในสภาวะที่ผิดปกติค่ะ คลิปนี้เรามาฟังกันนะคะว่าตกขาวของผู้หญิงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วตกขาวแบบไหน คือตกขาวที่ปกติ ตกขาวแบบไหนนะคะ ที่ผิดปกติ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ สาเหตุมันผิดปกติเพราะอะไร แบบไหนที่ควรจะไปหาหมอนะคะ ตกขาวนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติตามธรรมชาติของผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ค่ะ วัยเจริญพันธุ์คืออะไร วัยเจริญพันธุ์ก็คือวัยที่สามารถมีเพศสัมพันธ์แล้วมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้ นั่นก็คือวัยที่คุณยังมีประจำเดือน มีการตกไข่นะคะ ถ้าหากว่าคุณยังมีการตกไข่ มีประจำเดือน คุณก็สามารถมีตกขาวได้ตามปกติตามธรรมชาติตลอดเวลาค่ะตกขาวนะคะ ก็คือมูกนะคะ ที่ไหลออกมาจากช่องคลอด ตกขาวลักษณะปกตินะคะ ก็คือจะมีลักษณะใสหรือว่าสีขาว สีขาวขุ่นๆก็ได้นะคะ ปริมาณอาจจะมากบ้างน้อยบ้างนะคะ ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลค่ะ การเปรียบเทียบปริมาณว่ามากหรือน้อยเนี่ย ให้เปรียบเทียบกับตัวเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าตลอดที่เราเคยมีตกขาวมา แต่เราไม่มีอาการอื่นๆเลยนะคะ ที่ผิดปกติ เช่น ตกขาวไม่มีกลิ่น ไม่มีอาการคัน ไม่มีกลิ่นเหม็นคาว ไม่มีกลิ่นเหม็นฉุน ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า ปริมาณเนี่ยอยู่เท่านี้มาตลอดเลย อันนี้ก็คือถือว่าเป็นสภาวะปกติของร่างกายของเรา ฮอร์โมนของเราเป็นแบบนี้นะคะ การเปรียบเทียบก็คือให้เปรียบเทียบกับตัวเองนะคะ ในสภาวะปกติ ถ้าหากว่าอยู่ดีๆเนี่ยตกขาวมันเปลี่ยนไป เช่นจากที่ปริมาณมีประมาณนี้ อยู่ดีๆเนี่ยมันก็มากขึ้นผิดปกติ มีกลิ่นที่ผิดไป มีอาการคัน มีอาการแสบร้อนที่ผิดปกติที่ไม่เคยเป็น อันนี้ถือว่าเป็นอาการผิดปกติของตกขาวของเรานะคะ และกลิ่นนะคะ กลิ่นของประจำตัวของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน มีหลายๆคนนะคะ inbox เข้ามาปรึกษาเรื่องกลิ่นกันเยอะมากเลย มีความกังวลเรื่องกลิ่นนะคะ ผู้หญิงนะคะสามารถมีกลิ่นประจำตัวได้ค่ะ โดยเฉพาะกลิ่นบริเวณช่องคลอดนะคะ เพราะว่ามันมีแบคทีเรียอาศัยอยู่ กลิ่นของเราเคยเป็นแบบไหน มันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่ตลอดเลย บางคนถามว่าทำยังไงให้กลิ่นหายไป ทำยังไงให้ช่องคลอดหอมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นมันไม่มีทางหายไปได้ มันเป็นกลิ่นตามธรรมชาติ เป็นกลิ่นฮอร์โมนประจำตัวของเรา ไม่มีใครนะคะ ที่ช่องคลอดไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แล้วที่บางคนถามว่าทำยังไงให้กลิ่นบริเวณน้องสาวมันหอมนะคะ คำว่าหอมเนี่ยหมายความว่ายังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นมันไม่สามารถทำให้หอมเหมือนกับน้ำหอมหรือว่าดอกไม้ได้ เพียงแต่ว่าทำให้มันเป็นกลิ่นธรรมชาติประจำตัว ที่ไม่ได้เหม็นจนฉุน ไม่ได้เหม็นต้องต้องเบือนหน้าหนี ไม่ได้เหม็นจนรับไม่ได้นะคะ มันเป็นกลิ่นธรรมชาติของเรา ซึ่งอยากจะบอกว่าคุณผู้ชายเนี่ยเขาทราบแล้วเขาก็สามารถรับได้กับกลิ่นปกติบริเวณนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ กลิ่นมันเหม็นจนแบบว่า ได้กลิ่นโชยมา กลิ่นมันต้องเบือนหน้าหนี กลิ่นมันรับไม่ได้เลย อันนี้แสดงว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ เรากลับมาที่เรื่องของตกขาวของเราต่อนะคะ และตกขาวของเรานะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงที่เรามีระดับฮอร์โมนในร่างกายขึ้นสูงค่ะ เช่นนะคะ หนึ่งก็คือช่วงกลางของรอบเดือน ช่วงกลางของรอบเดือนคืออะไรนะคะ การนับรอบเดือนนับยังไง กลางรอบเดือนคืออะไรนะคะ การนับ รอบเดือนก็คือนับจากวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งที่แล้วนะคะ มาถึงครั้งแรกของการมีประจำเดือนครั้งนี้ นี่คือการนับรอบเดือนค่ะ สมมุติว่าครั้งที่แล้วนะคะ คุณมีประจำเดือน ห้าวันนะคะ นี่นะคะ คือช่วงที่คุณมีประจำเดือนนะคะ ห้าวัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่สี่นะคะ มาถึงวันที่แปด เพราะฉะนั้นการนับรอบเดือนก็คือให้คุณนับตั้งแต่วันที่สี่นะคะ เป็นหนึ่งนะคะ มาถึงการมีประจำเดือนครั้งนี้ สมมติว่าคุณมีประจำเดือน ยี่สิบแปด วันนะคะ ยี่สิบแปด วันมีประจำเดือนครั้งหนึ่ง สี่สัปดาห์มีประจำเดือนครั้งหนึ่ง ก็ให้คุณนับนะคะ วิธีการนับรอบเดือนก็คือให้คุณนับ วันแรกของการมีประจำเดือนครั้งแรกครั้งที่แล้วนะคะ ถึงวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งนี้นะคะ ว่ามีระยะห่างทั้งหมดกี่วันนะคะ ในในนี้นะคะ นับได้ ยี่สิบแปด วัน นั่นหมายความว่ารอบเดือนของคุณนะคะ จะอยู่ที่ทุก ยี่สิบแปด วัน เพราะฉะนั้นกลางรอบเดือนของคุณก็คือ สิบสี่ วันค่ะ เอาระยะห่างหารสอง ตรงกลางนะคะ ก็เป็น สิบสี่ วัน ก็คือวันนี้นะคะ ก็คือกลางรอบเดือน คำว่ากลางรอบเดือนอีกคำพูดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวันตกไข่นั่นเองค่ะ ไข่นะคะจะตกประมาณวันที่สิบสี่นับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรก ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีรอบประจำเดือนประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน วันที่ไข่ตกนั่นก็คือวันที่กลางรอบเดือนนั่นเองค่ะ ช่วงกลางรอบเดือนก็คือช่วงที่เป็นช่วงที่คุณจะไข่ตกเนี่ยจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ระดับฮอร์โมนในร่างกายขึ้นสูงนะคะ บางคนก็จะสังเกตได้ว่าช่วงที่ไข่ตกหรือช่วงกลางรอบเดือนเนี่ยตกขาวจะมีปริมาณมากกว่าปกติ ลักษณะจะเป็นมูกใสๆยืดๆนะคะสำหรับคุณแม่ที่วางแผนจะมีลูกเนี่ยเขาก็จะดูช่วงวันไข่ตกโดยสังเกตจากมูกไข่ตกอันนี้ก็ได้ค่ะ ลักษณะจะเป็นใสๆแล้วก็จะเหนียวกว่าปกติ แล้วอีกช่วงหนึ่งนะคะที่เราจะมีตกขาวได้มากกว่าปกตินั่นก็คือช่วงที่ก่อนจะมีประจำเดือนค่ะ อาจจะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ก่อนที่เราจะมีประจำเดือนนะคะ บางคนจะสังเกตว่าตกขาวจะมามากกว่าปกติ อาจจะมีลักษณะเหนียวข้นขึ้น มีสีขาวขุ่นมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณค่ะว่า เราใกล้จะมีประจำเดือนนะคะ ระดับฮอร์โมนในร่างกายจะขึ้นสูงกว่าปกติ และช่วงอื่นๆของร่างกายนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงก่อนมีประจำเดือน หรือช่วงที่ไข่จะตกกลางรอบเดือน ผู้หญิงก็สามารถมีตกขาวได้นะคะ ปกติค่ะ แต่ถ้าหากว่าตกขาวของเรามันเปลี่ยนไปนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คือกลิ่นเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิม สีก็เปลี่ยนไป อาจจะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ คล้ายๆนมบูด คล้ายๆโยเกิร์ต รวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ มีอาการคัน มีอาการแสบร้อนช่องคลอด อันนี้อาจจะสงสัยได้ว่ามีการติดเชื้อราบริเวณช่องคลอดนะคะ ซึ่งการติดเชื้อราเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้บ่อยมากๆเลยนะคะ ในผู้หญิง ไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็สามารถติดเชื้อราบริเวณช่องคลอดได้ เพราะว่าบริเวณช่องคลอดของเราเนี่ยเป็นจุดอับนะคะ แล้วก็มีแบคทีเรีย มีจุลินทรีย์อาศัยอยู่ ถ้าหากว่าดูแลไม่ดีนะคะ ทำความสะอาดได้ไม่ดี ไม่ซับให้แห้ง ปล่อยให้เปียกอับชื้นบ่อยๆนะคะ หรือว่าชุดชั้นในเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยไม่ระบายอากาศนะคะ ชุดชั้นในอาจจะมีเชื้อราอยู่นะคะ ตากไม่โดนแดดนะคะ ก็ทำให้ช่องคลอดของเราติดเชื้อราได้ง่าย ผู้หญิงกับเชื้อราเนี่ยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้บ่อย อีกกรณีหนึ่งก็คือคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ หรือคุณผู้หญิงที่อาจจะป่วยเป็นโรคเบาหวาน ก็ทำให้บริเวณช่องคลอดเนี่ยติดเชื้อราได้บ่อยนะคะ หรือถ้าหากว่าตกขาวนะคะ มีสีเหลือง สีเขียว มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ ไม่ค่อยคันนะคะ จะไม่ค่อยคัน อันนี้อาจสงสัยได้ว่าติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ การติดเชื้อแบคทีเรียจะมาจากการมีเพศสัมพันธ์ เช่นโรคหนองในแท้ หนองในเทียมนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าตกขาวนะคะ มีฟอง เป็นสีประมาณน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สีเทาๆนะคะ มีฟองนะคะ อาจสงสัยได้ว่าติดเชื้อพยาธิ ซึ่งก็มาจากการมีเพศสัมพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ แล้วถ้าหากว่าตกขาวผิดปกติไปนะคะ สีมันเปลี่ยนไป กลิ่นเปลี่ยนไป มีอาการอื่นๆร่วมด้วย ควรไปพบแพทย์นะคะ ไม่เก็บไว้นะคะ ไม่ต้องอายหมอนะคะ ไปรักษาให้หายนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ